ອູ້ ໃຜຊິກ້າຢູ່ໃກ້ມຶງ ເອີ ອູ້ ໜີໄໝ ໂອ້ ບັກນີ້ ຜະລຶກແທ້ ຊິແก้ໄຂໄດ້ໃດນໍກັບຄວາມຫ້າວຂອງມຶງນີ້ ອູ້ ໂອ້ຍ ພໍພໍ ໂອ້ ຕາຍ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  ບັກອັນນີ້ ເຮັດໃດແລ້ວວ່າເປັນ ໄກ່ນ້ຳໜຶ່ງທາງພີ້ຍັງຫ້າວຈາມຟິດໆ ເຕະຮອດເຈົ້າຂອງພຸ້ນເດີ້ ພຸ້ນ ເອີ ໂອ້ ນະ ເອີເອີ ໂອ້ ມຶงคือผลึกแท้ เตะฮอดตีนเจ้าของພຸ້ນນະ ໂອ້ ສຸດໆ ຂອງມັນຫ້າວ ພຸ້ນ เตะฮอดตีนเจ้าของ ພ้ຸน น้ำหนึ่งนี่นี่นะ ขนก็ยังบ่เปลี่ยน ยังบ่หล่น ยังบ่เปลี่ยนสีปานนี้ อืม มันสิเตะฮอดโทรศัพท์นะ ພຸ້นนะ โอ้ ตายตายตาย น้ำหนึ่งนี่นี่นะ ความโหด มันโหดหลาย มันโหดหลาย สีก็ยังบ่เปลี่ยน ขนก็ยังบ่หล่น เตะฮอดตีนเจ้าของนะ นะ นะ เออ สุดยอด สุดยอด เอ้า หนี หนีก็บ่ได้ หนีก็ไล่เตะ โอ้ มึงคือมาโหดแท้มึงนี่ สุดยอดมึง สุดยอด สุดยอด เอ้า โหดหลาย โหดหลาย โอ้ กูบ่กล้าอยู่ใกล้มึงละ ไล่เตะฮอดเจ้าของ ผลึก บักนี่
ໝົດຄັກມາແນ່ ເຫຼືອເທົ່ານີ້ລະ.